เก้าปีใช่ไหม
เก้าปีเป็นยัง
ค่ะ
อันนี้คือแค่ชีวิตแต่งงาน
ไงบ้างมัน <laughs> ทำไมแม่มันลันลา
<laughs> คือยังไงคะ
มันลั้นลา
เลยเหรอ
มันรู้สึกว่าติดปีก แล้วมันเหมือนแบบเดินทางมาแบบแทบจะแบบ
อืม
เกินครึ่งชีวิตด้วยกันทั้งคู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็มีอะไรที่มันมีความสุขด้วยกันทั้งคู่
อยากให้จบ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีอะไรที่มัน มันได้คุยกัน มันได้ลงล็อกกันเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเออสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์คืออะไรแบบมีเซอร์ไพรส์อะไรที่แบบว่ารู้สึกว้าวไหมคะเก้าปีสำหรับ
จริง ๆ อะไม่มี ไม่รู้ด้วยว่า ว่าทริปที่ไปฮ่องกงอะ คือเป็นวันครบรอบเพราะจริง
จ้ะ
ๆ คือครบรอบของเรามีเยอะมากเลย ครบรอบงานแต่งโบสถ์ งานแต่ง งานแต่งเชียงใหม่ งานครบรอบ เอ่อ ครบรอบที่คบกันมาตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
ถ้าครบรอบที่คบกันมาก็ประมาณ สิบ กว่าปี อย่างเงี้ย
ครับ
คือมันมีครบรอบหลายอย่าง เราก็ไม่อยากจะมานั่งครบรอบอะไรบ่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นคือเหมือนเขาก็พูดขึ้นมาว่า
อืม
เออ วันครบรอบ ครบรอบ ก็ไม่ได้มีของขวัญ ไม่ได้มีอะไร ก็ทานข้าวกันเฉย ๆ ก็มีความสุขค่ะ
แสดงว่าเขาจะเป็นคนที่แบบจำได้เป็นหลักตลอดเลย
เออจำได้
เขาจำได้แต่กระแตจำไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเยอะมากเลยอะ
เออ
เออ วันเกิดลูกนี่ก็
เออ
สอง คนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออกลายเป็นว่าบ้านนี้ผู้ชายใส่ใจ detail เล็กๆน้อยๆเออ
ผู้ชายเขาจะลงก่อนเขาจะรู้ว่าวันเนี้ยเป็นวันครบรอบอันนี้ เป็นวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ความจำเขาจะดีมากค่ะ
อ่า
ไม่เหมือนเมียค่ะ เมียก็
ค่ะ
ไปตามอายุ
<laughs>
เก้าปีที่ผ่านมาเขาสม่ำเสมอยังไงไหมคะตั้งแต่อ่ะก่อนคบกันด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> คือกระแตว่ามัน มัน มันดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ เพราะอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้เราจะ busy เรื่องของ เรื่องของลูกมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไร เราจะเลี้ยงลูกในช่วง สี่ ปี ห้า ปีแรกค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เต็มที่กับลูกมาก ๆ แต่ว่าพอลูกโตแล้วมันจะเริ่ม เริ่มจะมีเวลาให้กันมากขึ้น เริ่มจะรู้สึกว่า เออ พอลูกเรียน เราก็จะไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น คุยกันมากขึ้น มันก็กลายเป็นเหมือน เหมือนแทบจะเป็นเพื่อนกันที่คุยกันได้ทุกเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดใจคุยกันก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องอะไรเยอะแยะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้แบบถึงเก้าปีเรารู้สึกว่าแบบเราเลือกคนไม่ผิดไหมอะไรเงี้ยเรามีความคิดแบบนี้ไหมพี่ตา
ดวงดีค่ะ
เออ <laughs> เออ
<chuckles> โชคดีค่ะ ก็
อืม
เอ่อ โชคดีที่ได้คู่ชีวิตที่ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเป็น มันเป็นของขวัญที่ กระแตว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากที่สุดแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
เรื่องเรื่องโลกหลายใบนี่คือตัดไปเลยสำหรับคู่พี่แต่
เทรนเทรนเทรน
ลองมีสิคะ
ใช่ไหมคะ
อ่า
เราเอาสุด
เราก็สวยอยู่ด้วย
อ่าเออ
แต่จริงๆไม่ได้พี่หลุยไม่ได้มีเรื่องนี้ให้เราต้องห่วงเลยใช่ไหมคะ
<laughs> โอ๊ยไม่มีเวลาค่ะ
แต่
เออ
ไม่มีเวลาเลยค่ะ
<laughs>
แค่แบบเวลาที่แบบกิจกรรมลูกก็เยอะแล้ว
อืมอืม
แล้วก็เวลาที่เราต้องแบบ
อืม
เอ่อ การ เขาทำงานก็เยอะแล้วด้วย แล้วก็เวลาที่เราไปเที่ยวกัน
จ้ะ
สอง คน ทานข้าวกัน สอง คน มันก็แน่นแล้วอะค่ะ
อืมอืมในใน part ของการทำหน้าที่คุณพ่อพี่ตาประทับใจอะไรในตัวเขาบ้าง
คือเขาเป็นคนแบบ เอ่อ เขาเป็นคนจิตใจ เอ่อ ค่อนข้างดีค่ะ
จ้ะ
เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนแบบตามใจ
โอ้ไวยจดเหมือนกันสุดๆเหมือนกัน
อวยสุด ๆค่ะ
อ่า <laughs> มันคือแต่มันเรื่องจริง
แต่ถ้ามีคนอื่นล่ะคะ
อ่า <laughs> สำหรับน้องๆตอนนี้ก็แบบอยู่ในวัยกำลังน่ารักกับเหมือนมีความสามารถหลายๆอย่างที่พี่ตาแบบเออ
เหมือนน้องเจ้าขาเพิ่งน้องเจ้าขาเพิ่งได้รางวัลอะไร
เอออะไรอย่างเงี้ย
คือจริง ๆ คือเจ้าขาเขาจะเป็นเด็กแบบเอเนอร์จีในการเรียนของเขา เอเนอร์จีในการอยู่โรงเรียน
จ้ะ
เขาเป็นคนอยู่เป็นน่ะค่ะคือเขาเป็นคนแบบ
อ่า
คือกระแตไม่ห่วงเรื่องเรื่องเรียนเลย
เออ
แล้วเราก็จะไม่ค่อย
อืม
push เขามาก เพราะกระแตรู้สึกว่าเขาเอาอยู่อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนคนเล็กเนี่ยก็จะเป็นลูกผู้ชาย แล้วคนเล็ก คือมันเป็นเรื่องปกตินะเด็กผู้ชายก็จะเป็นแบบซนอีกแบบนึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกระแตก็เลยไม่ได้เน้นเรื่องของไม่ได้แบบไป
อ่า
push เขาเรื่องของการเรียนอะไรมากเพราะว่ากระแตคิดว่าผู้ชายยังไงก็คือผู้ชายอ่ะแล้วไม่ได้เป็นเด็กเด็กคนโตอ่ะ
วิชาการ ค่ะ
คือมันจะแบบ peak สุดๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระแตก็เลยไปเสริมเรื่องกีฬาเรื่องของกิจกรรมกีฬาอะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วเขาก็ทำได้ดีค่ะ
เออ อืมทั้งคู่เหมือนฉายแววเรื่องการแสดงเรื่องวงการบันเทิงด้วยนะนอกจากเจ้าขาใช่ไหมแม่เพิ่งเพิ่งล่าสุดหนูเห็นทำอะไรสักอย่าง
ค่ะ อ๋อร้องเพลงเหรอคะ
ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะมีกิจกรรมร้องเพลงเขาก็จะมีกิจกรรมแบบคือทุกอย่างคือกระแตก็พยายามปูให้เขาเหมือนหว่านให้เขาว่าเขาจะชอบอะไรแต่ว่าคือสุดท้ายแล้วเขาก็มันก็จะมีความคือเขาก็จะมีความเป็นตัวของเขาเองเขาก็เป็นเด็กที่ชอบเรียนนะคะจะจะมีจะมี mindset ของเขาอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็เราก็รู้ว่าเขาจะมาแนวนั้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยส่วนส่วนคนเล็กก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบถ้ากระแตดันกีฬาเขาก็ไปกีฬาดันดนตรีก็ไปดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆอยากให้มีมีหวังไว้ในใจบ้างไหมว่าถ้าเป็นไปได้แม่อยากให้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคิด
เป็นแบบไหน
อาชีพนี้อะไรอย่างเงี้ยเออทาง
ไปทางนี้
มีความคิดค่ะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคือกระแตไม่ไม่ได้อยากเลี้ยงลูกแบบเกณฑ์บังคับ
เออ
แต่ว่าจะสอดแนมสอดแนมอย่างเช่นกระแตเป็นคนชอบออกรอบตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลุยชอบออกรอบตีกอล์ฟแล้วกระแตก็คิดว่ากิจกรรมครอบครัว ต้องมีกิจกรรมหนึ่งซึ่งถ้าเกิดลูกโตเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปทำกิจกรรมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยกระแตกับหลุยเนี่ยก็เลยคุยกันว่าเน้นเกี่ยวกอล์ฟให้ลูกแต่ไม่ได้แบบเป็นนักกีฬาแต่ให้เขาตีได้ให้เขาตีสนุกแล้วเวลาแบบโตมาเอ้ย พ่อแม่ไปตีกอล์ฟกันออกรอบกันแต่ว่ามันกิจกรรมที่กระแตวางไว้ตั้งแต่ตอนแรกจน จนทุกวันนี้เขาก็ยังเรียนกอล์ฟอยู่แล้วกระแตคิดว่ากระแตก็แค่นี้กระแต happy แล้วคือเหมือนแบบ
ซึ่งน้องๆก็ enjoy ใช่ไหมคะ
enjoy แล้วก็อยากจะให้เขา happy ในสิ่งที่เขาทำแล้วก็กระแตเชื่อว่าคือเรียนอ่ะมันมันไม่ไม่ไม่สนุกหรอกค่ะเรียนกอล์ฟไม่สนุกแต่เวลาออกรอบมันสนุกแต่เวลาออกรอบเขาเขาจะรู้สึกว่าอยากจะออกรอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแค่สงกรานต์นี้ทำอะไรกันดี สงกรานต์นี้ทำอะไรกันดี
ไปไปไปกระบี่
ไปกระบี่ไปเที่ยวแพลนเรียบร้อยแล้ว
ไปกระบี่ plan เรียบร้อย plan ยาวถึงปีหน้าเลยค่ะของลูกตั๋วแพงมากค่ะต้อง
เออ เออ
plan ก่อนล่วงหน้าค่ะ
<laughs> เออค่ะโอเคขอบคุณครับพี่แต
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
่